งวดนี้ละสิเอาคักๆ เบิ่งเลขเด็ดนี่ อาจารย์ใดก็ไปเอามาหมดแล้ว ตัวใดก็เอาคักๆ เบิ่ง 100 คูณ 100 100 คูณ 100 เลย
งวดนี้เขาว่าเด็ดสุดๆ เลยเด้
แม่นหยังเด็ด
หวยล่ะเนาะ
โอ้ย แม่นบ่น้อ งวดที่แล้วก็ว่าเด็ด งวดนี้ก็ยังว่าเด็ด งวดที่แล้วหนูเบิดตั้งหลายร้อยเด้อ
หลุดมาจากกองสลาก เขาบอกนั่น
ฮะ กองสลากพุ้นติ
เออ
โอ้ย แม่นมาตั๋วหนูบ่น้อบัดนี้น้อ
บ่ได้ตั๋ว คันบ่เชื่อนั่น โทรไปถามเบิ่งเขาเจ้าก็ได้
โทรหาผู้ใด
เขาเจ้านั่นละ
เขาเจ้านี่เป็นไผ
โอ้ย ก็อย่าสัวคักหลาย มันสิเคลื่อน
โอ้ย เด็ดอีหลีแม่นบ่
เออ
คันเด็ดอีหลีเขียนให้หนูแหน่ มานี่
หาแนวฮองกันนะ อย่าฟ้าว
เอา
อย่าฟ้าวให้ไผเบิ่งเด้อ
จ้า
ซื้อคนเดียว รวยคนเดียว เพิ่นสั่งมาจั่งซั้น
ป๊าด คักปานนั้นบ่
เพิ่นว่านั่น มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ ที่สำคัญเด้อ
จ้า
ห้ามบอกผู้ใด มันสิบ่ขลัง
อุ้ย งวดนี้เนาะ สิได้ลาออกจากการเป็นคนจน สิได้เป็นคนรวยนี่ละ
เฮ้ย เป็นนำกันนี่ละเฮา
จ้า
คักๆ ตัว 100 คูณ 100
ว่ายามใดจั่งสิได้ไปเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ็ดอิหยัง
โอ้ย ตาบ่มื่นบ่นี่ ข่อยเก็งเลขอยู่นี่
เอาอีกแล้วเนาะ ฮอดมื้อฮอดเว็นมาแล้ว จะมันอยู่ซื่อบ่เป็นเนาะ โอ้ย บ่น่าเตรียมหน้ากระดาษหนึ่ง
เจ้าสิมาจ่มหยังให้ข่อยอยู่นี่
บ่จ่มจั่งใดเนาะ ย้อนยามกลางคืนก็มีแต่แนวเดียวนี้นั่น จักอาจารย์ใดเป็นอาจารย์ใดเพิ่นนั่นละเมอนั่น เฮ้ย
ยามข่อยฝันข่อยก็ฝัน
ว่าซั่นเถาะ
ข่อยไปละเมอตอนใดข่อยคือบ่ฮู้เรื่อง
นั่นแหล้ว คือบ่ฮู้เรื่องว่าติ
เออ
โว้ย ไผสิฮู้เรื่องจักคนเดี๋ยวนี้ มีแต่ข่อยน่ะเจ้าผู้นอนเฝ้านั่น เว้าอยู่เบิดคืน อันเท่านั้นคูณเท่านั้น ตัวนั้นตัวนี้อยู่นั่นน่ะ เจ้าจะไปหัวซักหัวขวบนำมันหลาย
แม่นหยัง
บัดนั้นน่ะจ่มมาบ่มีเงิน เดี๋ยวจะไปซื้อนั่น เดี๋ยวก็อยากได้อันนี้ มันยากข่อยคือเก่า ข่อยสิบอกให้เด้อ ซื้อเลขนี่มันได้แต่กระดาษตั๊ว
เออ
ซื้อสาดมันยังพอได้ปูนั่งเด้
ปูเบิ่งหมอลำก็ได้
นั่นแล้ว เอ้ย ปูเบิ่งหมอลำก็ได้
เออ
เอ้ย
โทรไปหาพ่อใหญ่ฮีโน่กันนะ ลืม
เจ้าอย่ามาว่าข่อยเด้อพ่อใหญ่ฮีโน่ ซั่วข่อยสิเก็บออมรอมริบนี่นะเงินนี่
เออ
ฮอดวันที่ 15 นี่ ป่านนี้ข่อยก็บ่ได้เอาเงินเจ้ามาซื้อเด้อ เงินข่อยล้วน
ๆ ฮัลโหล
ฮัลโหล พ่อใหญ่ฮีโน่
ครับ แม่นอยู่ครับ
เลขข่อยเลยสิเคลื่อน ขัดโชคขัดลาภข่อย
เจ๊ข้องบ่ ว่าไหน ว่าไหน
เลขหลุดออกมาจากกองสลาก
ยังเกาะ
69
69
เออ
<laughs> เอาตัว บ่เอาจังได๋เนาะ นำอยู่ตัวนี้น่ะ 500 คูณ 500 เลยเด้อ เออ นั่นละ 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 เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ อย่าพลาดเด้อ อย่าพลาดเด้อ เออ
หืม ได้การบัดนี้
นี่ มึงสิไปไสรอดบาดนี้
พุ้นน่ะ 500 คูณ 500 เลย
เอา
เว้าให้ตะข่อยทะปอบ เมียซื้อแน่จ่มทะปอบ
เอา ลองนำเบิ่งได้ซื้อตัวเดียวหนึ่ง ลองเบิ่ง เลขตัวนี้มันมาแต่โดนแล้วหั่นนะ มึงเจ้าของรู้บ่น่ะ สองหน้ากระดาษพุ่นน่ะ เฮ้ย
เขาบ่ได้ซื้อหลายเด้นี่ 100 คูณ 100 หนึ่ง
ข่อยซื้อตัวเดียว ของเจ้าสองหน้ากระดาษพุ่น นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ บ่อยากนับ บ่อยากพาก เฮ้ย
สาธุ มื้อนี้เลขออก มันมาเด้อปู่เด้อ
จักโมงแล้วเนาะ หึ นาฬิกาอยู่ไสวะ อยู่บ้านยายคองคือใส่อยู่ อุ้ยเนาะ เอ้า ผู้ใหญ่บ้านตัวนั้น ไปบอกเลขเด็ดลาวก่อนนะ พ่อผู้ใหญ่ ใหญ่ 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 ใหญ่
อ้าว โอ้ย เบิดบ้านกับเฮาแหละใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ยังไงจำปี
หนูได้เลขเด็ดเลขดังเลขเด็ดเด็ดหลุดออกมาจากกองสลากผู้เด้
บ่
จ้า แต่ว่ายายคองเราบอกว่าบ่ให้บอกผู้ใดเด้อ69
69วะติ
จ้าฟ้าวไปก็เด้อหนูสิฟ้าวไปซื้อเลข
เออไปไปฟ้าวฟ้าวฟ้าว ลบเนี่ยลูก โอ้ยจะไปมึงเฮา กูยังอยู่ผู้เดียวอยู่ ถูกนะ ฮัลโหลอุ้ม เอาหัวเก่ามาให้พ่อสัก10 ใบเนี่ย เออพอจะวัดนี่ละมามามา
มาแล้วพ่อมาแล้ว
โอ้มาแล้วบ่
มาแล้วค่ะ
ใส่ละ
เกือบบ่ทันเนาะ นี่10 ใบตามสั่งเลยค่ะ
จักบาทล่ะ
800 บาท
เออมาว่าเกิดราคาจริงจังสิได้แม่เว้ย800อ่ะพอดี
ขอบคุณค่ะ ดึงเลยพ่อดึงเลย
โอ้ย หวาน มือแรงพอกันอยู่ประจำปีเด้อ
โอเคจ้ะ
รุ่นเลข
จ้ะ
เสียสู้เสียสู้
โอ้คักพ่อ ไปกันนะ
ไปไปไปโชคดีโชคดี มึง มือแรง รวย
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้
เป็นจังซี่เนาะซุมบ้าเลขนี่เนาะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบ
เร่งเข้าไปอีแม่
จะนำลูกบอลหมายเลขไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้
นี่เจ้าบ่กินข้าวบ่
บ่ได้ล่ะบ่หิว คันมื้อจังซี่บ่กินก็ได้เบิดมื้อ
หิวข้าวแท้วะ
มาถ่ายทอดสดอยู่ช่องไหนวะ
มีหยังกินแน่ฮึ
โอ้ยจัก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 ไม่ต้องหัวเก่าดอกอยู่ในตู้นี่ไปเปิดกินรวด
หัวเก่า
โอ้ยเนาะคนแหง ใจจดใจจ่อนี่ 4 โมงแลงแล้วตัวนี้แหม
รุ่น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 
ที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือ
เออจำปี
ในกระดาษพลาสติกทึบแสง
คือว่าได้มาคักว่าแน่แต่เลข
แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออก
ลงทุนหลายปานใดล่ะ
6 หลักครั้งละ
ระดับคนอย่างหนูนี่นะ
โดยเริ่มจากหมายเลข1
หนึ่งใบบุญแล้ว
ซื้อแค่ใบเดียวนี่นะ
จ้า
ปานนั้นละได้เลขมาว่าเด็ดคักแน่
เอาของพ่อน่ะจักใบเอา
ของพ่อนี่10 ใบ
10 ใบพุ่นน่ะ
เจอ
สร้างดอกพี่อุ้มคันถึงลอตเตอรี่มื้อแลงนะข่อยสิเลี้ยงเนื้อย่างเจ้า
โอ้อีหลีแม่นบ่
จ้า
สาธุถูกนะแม่
เนื้อย่างคันพ่อถือกันเด้อ
พ่อสิเลี้ยงอีหยังหนู
ย่างเนื้อ
มันอันเดียวกันนั่นละ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
เกี่ยวกันเถอะ
5
เอา5
2
2
มีบ่เนาะ
1
1
6
ของข่อยคือหลาย
6
9
9ว้า
6
จะเป็นหยังพ่อฮิโน่
ข่อยบ่ได้กลับแหม
ว้ายนั่นว่าแล้วเอาหัวคุยกูถูกแล้ว
ก็คือดวงดีแต่ได้ ถือเลขน้ำมูเสย
เออ
แน่นอนแต่ว่าถือเจ้าบาท
10 บาท
โอ้ย10 บาทเต้นดูเต้นดวง
ยาเหรอเนาะกูถูกไหม
ถ้าเจ้าถือเป็นร้อยเขาจะบ่มาหามเจ้าไปโรงพยาบาลผู้บ่
เท่าไหร่ก็ยาได้ดีใจเนาะถือเลขเนาะ
หลายเต้นเขาว่าค้าขายแห่งบ่ดีอยู่หั่นยากหมูโทรไปโรงพยาบาลอีก
ไปขอพรหลวงพ่อเพิ่นให้คิวกูละเว้ยคิวกูละเว้ยบาทนี้
โอ้ยหาขวามึงเอ้ย
ซื้อเลขบ่กลับ
เออ
ตับแตกละเจ้า
ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
บ่ของเจ้าดู
ซื้อเลขจังได๋บ่กลับ
บ่ไก่จักโต <laughs> ลอยคนลอยแม่เจ้าเอาเงินใส่ไปใจนี่เฮ้ยเงินใส่ไปใจ
ก็เงินข่อยละเนาะ
เอามาได้สาย
เอามาแต่ด้วยถุงส่งเจ้าข่อยซักผ้า
นั่นแล้ว ไอ้ถุงส่งกู
เออ
ถนนเรียบดี เหมาะสำหรับการตากเขาของเฮา มันคงสิแห้งเร็ว เออ ว่าแต่ว่าจำปีตากข้าวไปวะ ไปยืมผ้าแยงจำปีก่อนนะ
ฮัลโหล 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 ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ผมก็มีข่าวมาประกาศประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอยู่สองสามเรื่องนะครับ
จำปี
จ้า
ผ้าลานตัวเบิดแล้วบ่ ให้อาวยืมแหน่นะจักผืน
ยังอยู่เด้ล่ะ อีพ่อลาวมัดไว้อยู่เทิงเล้าพุ้นแหม
บ่
ผืนบักใหญ่หนึ่งไปเอาโลด
เออ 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 ว่าแต่ว่าข้าวโตคือเม็ดใหญ่แท้วะจำปี ปีนี้ได้หลายบ่นี่
นับรวมๆ แล้วก็ประมาณ 200 สอบนี่ล่ะอาว
เอา คือได้หน่อยแท้
หน่อยจังใด ตากไว้อยู่ศาลากลางบ้านก็มี
โอ้
สนามฟุตบอลโรงเรียนก็มี อันนี้มันข้าวปลูก
โอ้ ติ
จ้า
หัว ไผโทรมาน้อบัดนี้น้อ ว้าย ผู้สาว ฮัลโหล เฮ้ย จะแม่นโทรมาแต่เช้าเนาะ คือสิคิดฮอดกันคักเนาะ จ้า
ข้าวเม็ดใหญ่ปานนี้ แสดงว่าลาวใส่ฟาดโกบ่นี่
ก็ใส่เท่านั้นแล้ว ฟาดโกของมาพันดวงนั่นเด้ เห็นบ่มื้อวานนี่ ลาวลงเกี่ยวข้าวนะ มีคนมาดีดพิณให้ฟังพร้อม
ติ
แตกสวดสวดม่วนกุบ
ปานนั่นติ
จ้า
โอ้
เอ้า คันบ่คิดฮอดน้อง สิให้อ้ายคิดฮอดผู้ใด เอ้า ก็มีแต่น้องฟ้าคาราโอเกะนี่ล่ะ หืม เป็นไปบ่ได้ดอก ฮะ เติมเงินบ่ เท่าใดล่ะ
เฮ้อ มีหยังน้อบาดนี่
ฮะ 3,000
สงสัยพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอินเลิฟ
ออกคนหัวกระจายเขา
เออ
ว้าย ผู้ใหญ่บ้านจีบสาว
หล่านางเอ้ย เจ้าผู้บุปผาสร้อย สุคนธาเหยกลิ่น เก้าแม่น้ำ 10 แม่น้ำ หอมกุ้มฮอดพี่ชาย พี่จังบู ดงดัน ประสงค์ดันมาใส่ ใจประสงค์อยากฮู้ นางน้องอยู่จังใดน้อ
เออ จำปี สมัยนี้เขาใส่รถเกี่ยวเบิดเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
ก็จั่งซี้ละอาวเอ้ย คันนาหว่านมันก็ต้องใส่รถเกี่ยว คันเอาคนเกี่ยวจักมื้อใดมันสิแล้วล่ะ
เออ เอาก็ว่าจั่งซั่นล่ะ เอาน่ะมีนาอยู่สองท่ง ท่งหนึ่งนาข้าวเจ้า อีกท่งหนึ่งนาข้าวเหนียว แต่ว่า โอ้ย ค่าจ้างคน จักค่าจ้าง ข้าวน้ำซ้ำปลา ค่าเหล้า ค่ายา เอาไปมาแล้วนี่ แพงกว่าค่าปุ๋ย
แม่น
นี่เหลืออยู่ท่งหนึ่งนี่ นาหว่านข้าวเหนียว นี่รถกำลังลงไปเกี่ยวอยู่เดี๋ยวนี้ เอาก็เลยขึ้นมาหาผ้าลานนี่ละ ว่าสิไปตากข้าว
พุ้นเด้ อยู่เทิงเล้าพุ้น ไปเอาโลด
บ่
จ้า
เออ ซั่นไปก่อนเด้อ
หนูก็สิไปคือกันเอา ไปบอกผู้ใหญ่บ้านปิดไมค์ก่อน
เออ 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 ไป ไป ไป
ทันบ่เนาะ บาดผู้ใหญ่บ้านตายคักๆ
การเลย อันยังก็ได้มาแล้ว ตากเลย เราวันนี้เอาให้แห้งไปเลย เอาให้เต็มเลย เอ้า ปุ้ม เตอบ่มีตาบ่นี่ เฮากำลังสิตากข้าวแหม
เอ้า ไอ้เสิร์ช เจ้าเป็นบ้าบ่ เจ้าสิมาตากข้าวใส่ถนนหนทางได้จั่งใด นี่มันที่สาธารณะ ถนนกับถนนสาธารณะ เจ้าสิมาตากข้าวใส่ได้จั่งใด
เอ้า เฮาก็เข้าใจ ถนนสาธารณะ เฮาก็คนสาธารณะ ที่สำคัญ เฮือนเฮา เฮาสิตากก็สิเป็นหยัง เลือดดังบ่ออกได้ล่ะ หรือสิเอา
โว้ย มันผิดใจข่อยนี่ละ นี่มันถนนหนทางคนเที่ยว เจ้ามาตากข้าวตันทางไว้จั่งซี้ ข่อยสิไปได้จั่งใด
ก็แล้วแต่โตแหละ ก็เฮาสิตากข้าวเนาะ
ส่ำนี้แหละ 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 มีคนมา มีคนมา มีคนมา
พ่อผู้ใหญ่
แม่จำปี หน้าตาตื่นตกใจคือแท้
โอ้ย เมื่อย เมื่อยเด้ บ่ตกใจจั่งใด เจ้าวางโทรศัพท์หรือยัง
วางแล้ว อะ โตคือรู้ว่าเฮาคุยโทรศัพท์
เขารู้กันเบิดบ้านแล้ว
ฮะ
เจ้าลืมปิดไมค์
ว้าย
ว้าย
ลืมปิดไมค์
จ้า
โอ้ย ตาย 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 บัดนี้ตาย ทันบ่ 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 ทันบ่
โอ้ย
โอ้ย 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 แม่มันนี่ เบิดบ้านแล้วว่าจำปี ตาย
ได้
ทางบ่อึดบ่อยาก เป็นหยังคือบ่ไป มาตายหยังทางนี้ เนี่ย เตือนหยังน่ะ
เลิกออกแล้ว ข่อยสิไปเนาะ
ก็ยังว่าเฮาสิตากข้าว
ข่อยสิไป
ก็สิตาก
ข่อยสิไป
เฮาก็สิตากข้าวนี่แหม
ข่อยสิไป
เฮาสิตากข้าว
ข่อยสิไปทางนี้
เอ้า คันนี้แม่เว้าบ่รู้เรื่อง
บ่ จังได๋ข่อยก็สิไปทางนี้
ตกลงตัวสิไปแม่นบ่
แม่น
เฮาก็สิตาก
ข่อยสิไป
เฮาสิตาก
ข่อยสิไป
เฮาสิตาก
ข่อยสิไปทางนี้
เฮาสิตากข้าวนี่
สรุปเจ้าสิตากข้าวอยู่นี่อีหลีแม่นบ่
เออ เฮาสิตาก มืดบ่อยาก เอา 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 โอ้ เพิ่นนี่แหม เอาอีหลีตัวนี้ โอ้ นี่ย้อนบ่ทันได้ตากได้ข้าวนี่ ก็สั่นละเป็นพวงไปนำล้อรถคักๆ โอ้ เพิ่นนี่